บัดนี้มาเบิ่งติดตามคนติดตามได้เลยทุกคน คนหนึ่งตามได้เลยพูดตลอดทุกคลิปแบบ ทุกคลิป ทุกช่อง แฟนคลับพันธุ์แท้ มันบอกว่า มันแบบบอกเยอะๆอย่างนี้สิอ๋อ ยายแกมีลูกเก่งเนาะ <laughs> เพิ่งจบมาทำงาน บอกเป็นผู้จัดการ ราคาคุยน้อยๆหน่อยก็ได้นะอย่าเวอร์ <laughs> เอ้า เรื่องจริงเนาะสู เรื่องจริงเป็นสิ่งไม่ตาย เลยเด้ เพิ่งจบมาแต่ว่าความสามารถเพิ่นพิเศษ บ่ได้ใส่เส้นเด้ใส่ความสามารถล้วนๆอีหลี บ่ได้ใส่เส้นเลยใส่ความสามารถล้วนๆไปสมัครอ่ะ20คน สัมภาษณ์20คน น้องไทยเข่า เพิ่นรับน้องไทยเลยเห็นบ่ความสามารถล้วนๆพี่น้องเอ้ยไปรับเอ้ยไปรับสั่นไปสมัครอ่ะ ไปสมัครเป็นผู้จัดการร้านทูชีได้เป็น3สาขาเอ้า ประมาณเลย เก่งอ่ะ เก่งเลยเด้ ไม่ได้ใส่เส้น ลูกข่อยนะเก่ง คันเก่งเขาก็ว่าเก่งคันบ่เก่งเขาก็ว่าบ่เก่ง สมัยก่อนที่เพิ่นเรียนหนังสือเพิ่นเรียนไปนำทำงานไปนำ เพิ่นเฮ็ดงานธนาคารเป็นหยัง เป็นผู้ซอย เป็นผู้ซอยเป็นพนักงานผู้ซอยเพิ่นน่ะนะ เป็นผู้ซอยแบบว่าเฮ็ดบัญชีเฮ็ดหยังซอยเพิ่นแล้วก็เฮ็ดงานอัน ร้านกาแฟร้านเสิร์ฟกาแฟ เพิ่นเอิ้นอิหยังฮึ นั่นล่ะร้านเสิร์ฟกาแฟเสิร์ฟกาแฟเสิร์ฟขนมปังมา ว่าข่อยยังบ่อายเลย คันแม่นลูกข่อยไปเฮ็ดงานล้างส้วมล้างห้องน้ำเสิร์ฟอาหารจังซี่ข่อยก็บ่อายเด้ข่อยก็บอกแฟนคลับหมดข่อยเป็นคนบ่อายข่อยเป็นคนตรงไงบัดทีนี้พอเพิ่นเรียนจบตะกี้เพิ่นเฮ็ดงานเป็นนำเรียนเป็นนำประสบการณ์ไง เป็นประสบการณ์เวลาว่างสำหรับว่างจากโรงเรียนก็ไปเฮ็ดงานจังซี่นะเด็กน้อยฝรั่งเขาเฮ็ดจังซั่น เวลาจบมาบัดนี้เวลาจบมาเขามีใบตอนที่เขาไปฝึกงานมีใบตอนเขาไปฝึกงานบัดนี้มีใบเกรดเวลาเขาจบมาจบปริญญามามีใบเกรดเกรดดีและผู้งามพร้อมบัดทีนี้มันก็สมัครงานง่ายเกรดดีแล้วผู้งามหน้าตาดีฉลาด ไปสมัครงานง่ายไปสมัครเป็นผู้จัดการเขาเปิดรับผู้จัดการไปสมัครหม่องเดียว ได้บ่ได้ไปสมัครหลายๆหม่องเพื่อไว้เด้สมัครหม่องเดียว ได้เลย20คนได้คนแรกเลยได้เลยเป็นเอาคนเดียวไง ได้เลยเห็นบ่บ่ได้เอาเสียงบ่ได้เอาสายเอาแค่เกรดไปแล้วก็ความสามารถไป เป็นบ่มันเก่งไงเห็นบ่ ไปอายเฮ็ดหยังเฮาบ่ได้โม้นี่เฮาเล่าเรื่องจริงแต่เวลาเฮาเว้าเรื่องจริงรับบ่ได้บัดทีนี้ รับบ่ได้ กว่าละงึด แบบ สมัยก่อนนะ เพิ่นนั่นเพิ่นงานแบบว่าเสิร์ฟกาแฟ เสิร์ฟขนมปัง เสิร์ฟพวกอันแซนด์วิชเนี่ยเป็นเขาเอิ้นอีหยังเนาะ ภาษาข่อยก็บ่ฮู้เขาเป็นแบบว่าเด็กบ้านนอกเขากรุงคือว่าน่ะเอ้า นั่นล่ะ เขายังว่าอายแล้วเขาบอกแฟนคลับหมดอ่ะ บัดนี้ เฮ็ดธนาคารนำ เฮ็ดงานธนาคารนำไปเป็นลูกน้องเขาไปซอยเขาจังซี่นะ เฮ็ดแบบว่า เฮ็ดเวลาว่าง บัดนี้พอมันจบมาเพิ่นบ่อยากไปเป็นลูกน้องเขาเฮ็ดงานธนาคารเพราะว่าเขาต้องเป็นผู้จัดการธนาคาร เพราะทั้งต่างประเทศเขาบ่ใส่เส้นเด้อสิบอกให้ เขาบ่ใส่เส้นเด้อความสามารถล้วนๆสิบอกให้บ่มีว่าพ่อเจ้าเป็นผู้จัดการธนาคารนี่ พ่อเจ้าสิเอาเขาเจ้าได้บ่แม่นเด้เขาบ่ใส่เส้นเด้อใส่ความสามารถล้วนๆสิบอกให้ บัดนี้ ธนาคาร คันสิเป็นผู้จัดการ มันต้องไต่เต้า บ่แม่นเต้านมเนี่ยไต่เต้าเต้าไต่ ขึ้นทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น มันโดนบัดนี้ บัดนี้ มีร้าน ซูชิ เขาเปิดรับสมัครผู้จัดการ ไปสมัครได้เลยเห็นบ่ก็เลยออกจากงานที่ไปเสิร์ฟกาแฟ ที่ไปเสิร์ฟกาแฟที่ไปเฮ็ดงานธนาคารน่ะออกมามาเฮ็ดงานนี่ในงานประจำเลยในงานประจำ ในงานประจำ นี่เด้สามสาขาเก่งบ่เพิ่งจบมาเห็นว่าเก่งความสามารถพิเศษบ่ <laughs> มันนิ่ม นิ่มมันแซ่บ นี่เด้ ไม่ได้โม้นะเรื่องจริง คนที่อยู่ต่างประเทศจะหู ให้งานแบ่ง40ให้เป็นแบบว่าให้เป็นผู้จัดการที่บ่ใส่เส้นความสามารถล้วนๆกับใส่เส้นแล้วบัดทีนี้คันเขาไปเฮ็ดให้เขา เขาเฮ็ดบ่ได้มันก็บ่ได้เด้ อันนี้คือความสามารถล้วนๆนะเขาเก่งเลยเขาเก่งภาษา เขารู้จักมีความมานะความพยายามความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเป็นซั่นเด้ บอกมาหลังมันแซ่บไง เพราะเดินดูอย่างน้อยเนาะ มันแซ่บ แซ่บเลย บอก ลูกอย่างน้อยเนาะ คือบอก ใช่ไหม ไม่รู้ลืมนึกซื้อบ่ออก มันแซ่บมันแบบ ไม่อร่อยอ่ะ แฟนครับบอกว่ากินกับกาแฟ เนี่ยท่านพูดว่ากินกาแฟ รู้แถวตีกันมั้ย ยำได้กี่ไหม มึงตุลุยำทางนี้มาทางนี้ยำทางนี้มาทางนี้ตุลุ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  ใช่ไหม น่ะ จะไปอายว่าสมัยก่อนลูกข่อยเห็นงานคือจังที่ข่อยวางเพื่อเสิร์ฟกาแฟ เสิร์ฟขนมปัง เป็นร้านกาแฟหน่อยๆไปเสิร์ฟ บอกเขาฝรั่งเขาบ่อายไงเขาเห็นงานอย่างก็ได้อยู่ต่างประเทศได้เงินหลายไง เป็นงานนั่น เป็นงานนั่น เวลาว่างก็ได้เงินหลายบัดนี้เฮงงานประจำเฮงได้เงินหลาย อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา ก็กับ มีแฟนคลับเมื่อวานเห็นไหม ไหนบอกว่ารวยนักรวยหนาทำไมต้องให้ลูกทำงานเอาไปอีกว่า มาขวงเอ้ยปัญญาอ่อนบ่คิดมูจะคิดสมองมีไหม ฝรั่งนะเขาเฮงรวยเขาเฮงเฮ็ดงานเด็กน้อยเฮงเด็กน้อยอายุเท่าน้องเป็นไทยนี่เฮงขยัน เงินเขาเมื่อเงินเขาทั้งนั้นเงินเขาทั้งนี้เงินเขาทั้งนั้นเงินเขาทั้งนี้เขาคิดถึงอนาคตวันข้างหน้า มันบ้านรวยแล้วเจ้าของมีเงินเนี่ยมีซ้ำนี่ก็สินั่งถักกินตั้งเงินซ้ำนี่แล้วนั่งถักกินแต่มรดกพ่อแม่บ่ไหวเด้บ่แม่นฝรั่งเขาบ่หายใจทิ้ง เขาคิดสร้างสรรค์คิดหางานทำเงินเขาทั้งนี้เงินเขาทั้งนี้เงินเขาทั้งนั้น วันนี้อนาคตวันข้างหน้าเวลาเขาเฒ่าไป40 50มันเขาบ่ต้องเฮ็ดงาน เขาลำบากกันหน่อยๆเขาเฮ็ดงานแต่น้อยประมาณ40 50คือแต่พ่อใหญ่บอกเฮ็ดงานมาแต่น้อยๆเริ่มเฮ็ดงานตั้งอายุ14 15วันนี้เกษียณ57ปี บอกพ่อใหญ่เป็นก็สอนลูกเด้บอกถึงเขามีเงินก็ต้องเฮ็ดงานบอกวันนี้น้องจะให้อายุ22ปีเฮ็ดงาน เก็บส่วนน้องไทยอายุ50 60บ่ต้องเฮ็ดงานแล้วเงินหลายแล้วบอกเขาคิดถึงอนาคตวันข้างหน้าอีหลีเด้ไม่ได้ว่าเลยเห็นบ่ยายแต่ว่าโอ้ยรวยแล้วทำไมต้องให้ลูกทำงานเอ้าลูกเขามันเรียนมามันมีประสบการณ์มันมีความรู้มีความสามารถมันก็ต้องเฮ็ดงาน สิมานั่งอยู่บ้านหายใจถิ่มซื่อๆสันตินี่เขาเรียกว่าคนบ่มีประสิทธิภาพเรียนมาเสียเงินเสียทอง เห็นบ่เสียเงินเสียทองเสียเกิดมาเสียชาติเกิดบ่ฮู้จักเฮ็ดงานเหตุการณ์ บอกฝรั่งเขาคิดบ่คือคนไทยเอาดิคนไทยโอ้พ่อแม่มีเงินฉันไม่ต้องทำงานแล้วแต่เธอเรื่องนั้นนะแต่ว่าลูกยายชมพู่ไม่ได้ลูกยายชมพู่ต้องทำงาน ต้องทำงานต้องมีประสบการณ์เวลาถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่อยู่ตัวคนเดียวหรือไม่มีผัวหรือมีผัวเลิกกันไปเราไม่รู้อนาคตวันข้างหน้ามันจะได้ช่วยตัวเองได้ เราไม่ต้องไปพึ่งใครเหมือนกับยายชมพู่นี่ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยพึ่งใครเลยนะ ดิ้นรนตัวเอง หาผัวก็อาหาเอาเอง ได้ดีก็ได้ด้วยตัวเองเพราะว่าเราดิ้นรนด้วยตัวเองเรามีความสามารถเรามีความสามารถพิเศษเราแข็งแกร่งเราอดทนเรามีความอดทนเรามีความสามารถพิเศษเราได้ผัวเราก็ดีไหมมันก็ได้ดีไงไหมมันก็เหมือนน้องแตงไทยไหมน้องไทยอนาคตวันข้างหน้าเราไม่รู้อนาคตวันข้างหน้าน้องไทยมีเงินทำงานก็เก็บเงินไป ถ้ามีผัวอนาคตวันข้างหน้าเราไม่รู้บางทีอาจจะผัวทิ้งหรือทิ้งผัวเราก็ยังมีความสามารถมีงานมีเงินเราไม่ต้องพึ่งใครใช่ไหมถ้ามีผัวดีก็ดีไปคนเรามันอยู่ที่อนาคตวันข้างหน้าเราพูดกันไม่ได้ไงใช่ไหม เราต้องทำงานรู้จักช่วยเหลือตัวเองรู้จัก เขาเรียกอะไรรู้จักพึ่งตัวเองไงไม่ใช่มาจะพึ่งพ่อพึ่งแม่อย่างเดียวใช่ไหมเราต้องรู้จักพึ่งตัวเองนะ จริงๆนะ ไม่เห็นติดคนรวยเมืองไทยเราที่ออกข่าวกัน พ่อแม่รวย ลูกขับรถ เป็นนักเลงเป็นเกย์ไม่ใช่เกย์มันกระเทยนะแบบเกเรอ่ะ ถือว่าพ่อแม่รวยเกเรขับรถ กินเหล้าไป สังสรรค์กับเพื่อนไปทำอะไรไม่ดี มันก็เดือดร้อนพ่อเดือดร้อนแม่ ถึงจะรวยไงก็ไม่มีความสุขเพราะลูกไม่ดีเพราะเราสอนลูกไม่ดี อย่าไปโทษใครต้องโทษตัวเรานะ ยายสมพูนี่สอนลูกดีมากเลย ต้องทำงานต้องช่วยเหลือตัวเอง อย่าไปหวังพึ่งคนอื่นต้องพึ่งตัวเองให้ได้ ก่อนจะพึ่งคนอื่นต้องพึ่งตัวเองให้ได้ยังพูดจะสอนลูกแบบนี้จริงๆนะเหมือนยายสมพูเนี่ย ไม่พึ่งใครเลยนะ มันพึ่งตัวเองยืนหยัดด้วยตัวเองด้วยลำแข้งตัวเอง แต่เดี๋ยวนี้ก็พึ่งผัวว่าผัวดีไง สมัยก่อนยังไม่มีผัวพึ่งตัวเองหมดเพราะพึ่งใครไม่ได้ไงก็พึ่งตัวเองยืนหยัดด้วยตัวเอง เล่าประสบการณ์ตัวเองอะ ให้ลูกฟังหมดเลยตั้งแต่จำความได้จนเท่าทุกวันนี้ ลูกก็เอามาเป็นเยี่ยงอย่างไง ว่าแม่ขยันแม่อดทนแม่มีความสามารถแม่อย่างงู้นแม่อย่างนี้ลูกก็เอามาเป็นตัวอย่างหมดเลย จริงๆนะถึงทำงานไงขนาดเรียนเนี่ยสมัยก่อนเรียนยังทำงานเลยเพราะพ่อแม่สอนดีไง ต้องทำงานต้องรู้จักทำงาน อย่าเป็นคนขี้เกียจอย่าเป็นคนใช้แต่เงินอย่างเดียว ใช้เงินไม่ว่าแต่ว่าอย่าเป็นคนขี้เกียจ ไม่ใช่ว่าขี้เกียจใช้แต่เงินอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่นะ เราต้องขยัน ขยันทำงานขยันเก็บเงิน ส่วนเก็บก็เก็บส่วนกินก็กินใช่ไหมเก็บไว้เที่ยวเก็บไว้กินเก็บไว้อนาคตวันข้างหน้า เป็นอย่างนั้น จริงๆนะมีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานเอาตัวอย่างยายชมพูเด้ออย่าบอกให้แล้วทีนี้ชีวิตพวกคุณนะจะดีจะดีจะเลิศล้ำประเสริฐศรีจะมีความสุขในลูกที่ดี จริงๆน้องแตงไทยนี่นะพ่อแม่พูดแล้วนะเชื่อฟังหมดเลย เจ้าเจ้าเจ้า ไม่เคยว่าไม่เคยเถียงพ่อเถียงแม่เถียงพ่อแม่บอก เจ้าเอาเมิดเลย